เครื่องนี้ นะครับ support ตัว เอ เอ็ม ดี EPYC นะครับหนึ่งตัวหนึ่ง processor เท่านั้น นะครับแต่ว่า EPYC เองเนี่ยมี core เยอะแยะมหาศาลเพียงพอการใช้งานแน่นอน อรองรับทั้ง codename ที่เป็น Rome แล้วก็ Milan นะครับ Milan เองก็จะเป็น Gen สาม และ เจ็ดพันสามร้อย ซีรีส์ของทาง เอ เอ็ม ดี EPYC สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมฮิม QuickServe อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับช่วงนี้เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะจากทาง Lenovo นะครับในรุ่น ThinkSystem เอส อาร์ หกห้าห้า ตัวนี้เลยที่อยู่หน้าผมนะครับอ่ะก่อนอื่นผมขออธิบายเรื่องโมเดลของเซิร์ฟเวอร์จากทาง Lenovo นิดหนึ่งนะครับชื่อ ThinkSystem เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แน่นอนนะครับห้าตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวบอกเราว่าตัวนี้ใช้ ซี พี ยู นะครับจากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับในรุ่นที่ชื่อว่า EPYC อ่ะอันนี้เป็นวิธีการดูรุ่นคร่าวๆของนะครับ Lenovo Server ตัวนี้ตัวนี้ดียังไงนะครับต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเขาเป็น rack ขนาด สอง ยู ซึ่งสามารถอัปเกรดนะครับดิสแล้วก็ Memory ได้เยอะมากนะครับดิสเนี่ยใส่ได้สูงสุดนะครับถึง สามสิบหก ลูกเลย และเขาก็ยังรองรับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี EPYC ถึง สอง Gen นะครับก็คือตัว Gen นะครับ เจ็ดพันสองร้อย Series กับ เจ็ดพันสามร้อย Series ที่เป็น codename Rome แล้วก็ Milan นะครับรองรับทั้ง สอง Gen อยู่บนเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยเริ่มจากบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์ให้มีหู rack นะครับที่สามารถที่จะล็อกได้ นะครับเวลาเราใส่สไลด์เข้าไปที่รางสไลด์เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวเกี่ยวล็อกนะครับเราสามารถที่จะล็อกหู rack นะครับขันน็อตจากตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งสองด้าน ดีไซน์มาสะดวกมากนะครับแล้วมันก็จะดูเรียบร้อยด้วยเวลาเราขันน็อตล็อกมันจะปิดบังน็อตไปในตัวปุ่มเปิดปิด อยู่ด้านบนนะครับไฟในการตรวจสอบว่าเครื่องอยู่ตรงไหนไฟ information อ่ะก็จะมีตัวแสงสว่างแบบนี้แล้วก็ ยู เอส บี สอง พอร์ตด้านบนตรงนี้เป็นแบบ สามจุดสอง Gen หนึ่ง อ่าในส่วนของตัวช่องใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่ามันมีหลายแบบมากนะครับตัวเครื่องนี้เองเนี่ยรองรับดิสก์ทั้งแบบ สามจุดห้า นิ้วแล้วก็ สองจุดห้า นิ้ว นะครับสำหรับโมเดลนี้ที่เรารีวิวสังเกตว่าเราจะใส่ดิสก์ที่เป็น แบบไหนครับ สามจุดห้า นิ้วมา แปด ลูก แต่ว่าเราสามารถที่จะ config เพิ่มได้นะครับก็คือ ทั้งหน้ากากตรงนี้นะฮะให้เป็นฮาร์ดดิสก์หมดเลยสามารถใส่ สามจุดห้า นิ้วเนี่ยได้ สิบสอง ลูก แค่นั้นยังไม่พอ เขายังสามารถที่จะทำ mid plane เราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ตรงกลางเครื่องได้อีก สี่ ลูก ด้านหลังเครื่องได้อีก สี่ ลูก เพราะฉะนั้นเครื่องนี้นะครับถ้าเราใส่ดิสก์ สามจุดห้า ดิสก์นะครับเต็มทั้งด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังเครื่องเราจะได้ สิบสองบวกสี่บวกสี่ก็คือ ยี่สิบ ลูกเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องแจ้งเซลล์ก่อนเพราะว่าเราต้อง config ตัวแชสซีเนี่ยออกมาจากโรงงานใหม่นะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เองเนี่ยก็จะใส่ได้เฉพาะข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็มี option ที่แปลงเป็น สองจุดห้า นิ้ว ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะใส่ได้ถึง ยี่สิบสี่ ลูก ตรงกลาง แปด ด้านหลัง สี่ ยี่สิบสี่ บวก แปด สามสิบสอง บวกข้างหลังอีก สี่ เป็น สามสิบหก เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ถ้าเราใส่ดิส สองจุดห้า นิ้วเนี่ยเราจะใส่ได้สูงสุด สามสิบหก ลูกนะมันถือว่าเยอะมาก นี่แหละนะครับข้อดีของการใช้เคสที่เป็นแบบ สอง ยู เราสามารถที่จะ config นะครับติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้เยอะขึ้น ส่วนประเภทดิสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยนะครับ จะเป็นดิสจานหมุน นะครับดิส SATA นะครับ SAS นะครับถ้า SAS อาจจะต้องมีตัว RAID controller ด้วย เพราะว่า on board เนี่ยเขารองรับดิสที่เป็นแบบ SATA เท่านั้นได้แค่ สิบหก ลูกนะครับหมายถึงว่าถ้าเราใช้ดิสมากกว่า สิบหก ลูกเนี่ยเราต้องมี RAID controller มาเป็นตัว control นะครับหรือว่าถ้าเราใช้ดิสที่เป็นแบบ SAS เนี่ยตัว backplane support นะครับแต่ว่าก็ต้องมีการ์ด RAID มา support ด้วยเช่นเดียวกันนะครับใส่ดิสที่เป็นแบบจานหมุนก็ได้ solid state ก็ได้ นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและกันว่าเราต้องการเรื่องของประสิทธิภาพหรือเรื่องของความจุ นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ มันค่อนข้างหนักนะครับขออนุญาตค่อยๆบิดนิดนึงอ่าตึ๊ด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  ว้า strong สุดๆอ่าบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง นะครับอ่าเริ่มจากด้านไกลของผมก่อนละกัน power supply เขียนว่า หนึ่งพัน วัตต์ เป็นแบบ redundant แต่จริงๆอ่าตัวนี้เขามี option power ที่เล็กลง แล้วก็มีตัวที่ใหญ่ขึ้นมา ก็ขึ้นอยู่แล้วกันนะครับว่าเราติดตั้งอุปกรณ์แล้วว่ามี device ต่างๆในเครื่องเยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า ตัวนี้รองรับการใส่พวก จี พี ยู card ด้วย พวกการ์ดจอ แล้วก็ใส่ได้หลายใบด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเองถ้าเราใส่อุปกรณ์ option พวกนี้เยอะเนี่ย power ก็ควรจะต้องเพิ่มขึ้นมาตามการใช้งานนะครับอ่าตรงกลางเครื่องตรงนี้นี่ตัวนี้เป็นอ่า อาร์ เอส สองสามสอง serial port อ่ามีช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง สอง ช่อง มี วี จี เอ นะครับต่อจอ มีการ์ดแลนนะฮะที่เป็นแบบกิกะบิตอันนี้ก็มีมา แล้วก็จะมีตัวเป็น option ละกันเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยเราเรียกว่า โอ ซี พี slot ปัจจุบันเป็นเวอร์ชันสาม และ โอ ซี พี สามจุดศูนย์ นะครับ ตรงเนี้ยเป็น option ของตัวการ์ดพวก พี ซี ไอ Express ที่เราเอามาเชื่อมต่อ ซึ่งในเครื่องเนี่ยก็จะมีการ์ดนะฮะที่เป็นไฟเบอร์มาให้ด้วย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย vary ขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับการ config เดี๋ยวเปิดเคสให้ดูข้างในดีกว่า มีอีกหลายอย่างที่อยากเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ วิธีการเปิด อ่านะฮะ ข้างหลังไม่มีน็อตนะอ่าข้างหลังไม่มีน็อตนะครับ สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เรากดขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งคันโยกขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เลื่อนได้เลยนี่ แล้วก็ยกออกได้เลย ใหญ่โตมโหระทึกมากนะฮะอ่าจริงๆ มันก็มี information layout ของ ของ mainboard มาให้ นะครับ การใส่แรมเนี่ยหรือว่าการ config hard disk ใช่ไหมครับ ที่ผมได้เล่าไปแล้ว นะครับว่าถ้าเราปรับเรื่องของ disk ยังไงเนาะช่อง พี ซี ไอ Express เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายเครื่องนะครับ ยิ่งเราใส่ดิสด้านหลังเยอะสังเกตไหมครับว่าช่อง พี ซี ไอ Express มันจะหายไปด้วย นะอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเรา config จนเต็มเครื่องแล้วพอร์ตทุกอย่าง interface ทุกอย่างจะมีให้เราใช้ไม่ใช่นะครับ เริ่มต้นจากบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนี้นะฮะสังเกตว่าจะมีตัว backplane นะครับเชื่อมต่อด้วยพวกสาย แซด connector ต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยนะครับรองรับเอาไว้ให้ดิสที่เป็นแบบ hot swap เนี่ย สามารถที่จะสไลด์เข้ามานะครับถอดเข้าถอดออกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องต่อสายไฟ ตัวเครื่องเนี่ย on board เนี่ยเขารองรับ SATA สิบหก ช่องนะครับทำ RAID ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรา config เครื่องนี้มาเนี่ยเราจะมาพร้อมกับตัวการ์ด RAID ด้วยนะครับแล้วก็การ์ด RAID ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไซส์ประมาณนี้ก็จะรองรับ interface ที่เป็น แซด ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะใส่ผสมได้นะฮะระหว่างดิสที่เป็น SATA แล้วก็เป็น แซด นะครับขยับมานิดนึงนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่ตัวพัดลม นะครับสังเกตสีดูนี่พวกนี้นะครับที่มันออกสีส้มๆฟ้าๆเนี่ยส่วนใหญ่จะ ขยับได้เราสามารถบีบนะครับยกพัดลม เห็นไหมครับมันเป็น modular นะครับเราสามารถที่จะถอดเข้าถอดออก ได้เลยนะฮะแต่ว่าปกติเราก็คงไม่ได้เปิดเครื่องถอดนะเขาต้องปิดเครื่องก่อนแล้วก็เปิดฝาเคส อ่าก็สะดวกในการ นะครับบริหารจัดการหรือว่าเวลาซ่อมบำรุงต่างๆเราไม่จำเป็นต้องมาซ่อมเป็นชิ้นๆแล้วเราเปลี่ยนเลยก็ได้ นะครับแล้วก็มีตรงนี้เป็นคันโยกนะครับสังเกตดูถ้าเราถอดตรงนี้คืออะไรฮะหลุดหมดเลยนะ นะครับพัดลมทั้งชุดเนี่ยจะโดนยกลอยขึ้นมาหมดเลยอะผมผมไม่ถอดให้มันสุดแล้วกันนะอ่ะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะตัวเนี้ยก็คือถอดในลักษณะที่ อ่าเป็นทั้งแถวเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ maintenance เป็นลูกเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ นะครับ อ่าขยับมาตรงกลางเครื่องนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นหัวใจหลักของเราก็คือเป็นตำแหน่งของ ซี พี ยู แล้วก็ Memory นะครับตัวนี้เป็น Air Duct นะครับเป็นตัวดักเนาะให้พัดลมเนี่ยนะครับให้ลมให้ลมจากพัดลมที่อยู่ตรงกลางเครื่องเนี่ยเป่าลมร้อน นะครับจริงๆต้องบอกว่าเป่าลมเย็นนะครับผ่าน heatsink ที่ร้อนแล้วก็ไล่อากาศความร้อนเนี่ยออกด้านหลังของตัวเครื่อง นะครับตรงนี้คืออะไรอ่านะครับตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ backup การ์ด RAID ก็คือว่าเขาจะจ่ายไฟสำรองให้นะครับมายังตัวการ์ด RAID เผื่อว่ากรณีที่ไฟดับ นะครับข้อมูลที่มันยังเขียนไม่เสร็จเนี่ยอย่างน้อยๆมันยังถูกเก็บไว้ด้วยตัว power เล็กๆตรงนี้นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับก็อันนี้มีมาให้หนึ่งชุด นะครับมาติดอยู่กับตัว Air Duct ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยก Air Duct ขึ้นมาก็เลย ให้ดูนิดนึงละกันนี่มันมีสายไฟนะจริงๆต้องปลดสายไฟออกก่อน ว่าแล้วก็ปลดเลยดีกว่า อ่านี่ มีแบตเตอรี่ติดอยู่จริงๆแบตเตอรี่ก็ถอดออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเน้นสะดวกแล้วกันก็คือถอดจากตัว connector เลย พอถอด Air Duct ออกมา <coughs> เครื่องนี้ นะครับ support ตัว เอ เอ็ม ดี EPYC นะครับหนึ่งตัวหนึ่ง processor เท่านั้น นะครับแต่ว่า EPYC เองเนี่ยมี core เยอะแยะมหาศาลเพียงพอการใช้งานแน่นอน อรองรับทั้ง codename ที่เป็น Rome แล้วก็ Milan นะครับ Milan เองก็จะเป็น Gen สาม และ เจ็ดพันสามร้อย ซีรีส์ของทาง เอ เอ็ม ดี EPYC Memory นะครับเห็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สล็อต ด้านซ้าย แปด สล็อตด้านขวา รวมแล้วเนี่ยเรามีช่อง Memory ทั้งหมดเนี่ยสิบหก DIMM ตัวนี้เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ สังเกตดูนะเขาจะมีสล็อตที่เป็นขาวดำขาวดำเนี่ยเวลาเราใส่ Memory เนี่ยสังเกตว่าเราจะใส่ หนึ่ง แถวต่อหนึ่ง Channel ก่อนใส่สีขาวหมดเลย Memory มากกว่า แปด ตัวเนี่ยเราค่อยเริ่มมาใส่ในตำแหน่งที่ที่ สอง ของแต่ละ Channel นะครับการทำแบบนี้เราจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานที่เหนือกว่า นะครับเนื่องจาก ดี ดี อาร์ สี่ เนี่ยความเร็วในการทำงานเขาอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับแต่ว่าถ้าเราไปใส่เบิ้ลเมื่อไหร่นะครับในหนึ่ง Channel เนี่ยความเร็วจะเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ทันทีเลยความเร็วมันจะลดลง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยระวังไว้ด้วยนะครับการใส่แรมเนี่ยให้ใส่ หนึ่ง แถวต่อหนึ่ง Channel ก่อน ตัวนี้ Maximum Memory อยู่ที่สอง เทราไบต์ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะใส่ Memory ที่สูงสุดต่อแถวคือ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับเป็นแบบ สาม ดี เอส อาร์ ดิม นะครับขยับมาด้านข้างตัวนี้เป็นการ์ด RAID แล้วก็ต้องบอกว่ามันมีหลายรุ่นมากๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการ performance และการเชื่อมต่อแบบไหนละกันจำนวนดิสเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็เลือกการ์ด RAID ที่ให้ performance ตามที่เราต้องการ ประมาณนี้นะสำหรับโซนตรงนี้จริงๆ มันจะมี connector พวก พี ซี ไอ Express ต่างๆ อยู่ อยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เองที่เรามารีวิวเนี่ยเราไม่ได้ config option ที่เป็นเป็นพวก riser การ์ด พี ซี ไอ Express เท่าไหร่ มันก็เลยไม่ได้มีเคเบิลที่เชื่อมมาจากด้านหน้ามาอย่างด้านท้าย ขยับมาด้านท้ายเลยละกันนะตรงนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ power supply ที่เป็นแบบอ่า redundant นะครับก็คือ สอง ลูก นะครับก็อยู่มุมเครื่องตรงนี้เลย นะครับอ่าตัวนี้โล่งๆนะเราไม่ได้มี option ที่เป็น พี ซี ไอ Express นะครับไม่มี riser มาต้องบอกว่าไม่มี riser มา ส่วนตรงนี้นะครับมี riser มา หนึ่ง ชุด นะครับ riser ชุดนี้เขียนไว้ชัดเจนเนาะว่าเป็นแบบ พี ซี ไอ Express สี่อ่าช่องแรกเป็น เอ็กซ์ สิบหก ด้วย หนึ่ง ตัว แล้วก็ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สี่ นะครับก็ไล่เรียงกันนะครับตาม configuration ที่ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้มันปรับได้หมดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวแชสซีเองเขารองรับการใส่ดิสที่เป็นด้านหลังเครื่องด้วย นะครับการ์ดพวกนี้มันก็จะมีตำแหน่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่ กับการใช้งานเนาะก่อนที่เราจะใช้เนี่ยจะต้อง ดูดีๆนิดนึงเนาะถามกับทางเซลล์ก็ได้หรือว่าคุยกับทาง Technical Support ก่อนว่าจำนวนการ์ดที่เรามาเชื่อมต่อเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน นะฮะคราวนี้สำหรับนะครับกรอบเงินเงินที่เราเห็นอยู่ด้านล่างติดกับเมนบอร์ดตรงนี้นะฮะตัวนี้เราเรียกว่า โอ ซี พี slot นะครับปัจจุบันเป็นเวอร์ชันสามและ โอ ซี พี สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นมาตรฐานที่ Intel ทำขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถอัปเกรดนะครับพวก Network Card ต่างๆ ได้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็เช่นเดียวกันเลือกได้เลยว่าเราอยากจะใช้ตัว Network Card แบบไหน ครับก็จะเป็นทั้งหมดแล้วแหละนะของตัวเครื่อง รุ่นนี้นะครับตัว ThinkSystem นะครับ อาร์ หกห้าห้า ตัวนี้ตาม Data Sheet นะครับถ้าเรา config แบบ maximum เลยอะ หนัก สามสิบ กว่าโลเกือบ สี่สิบ โลนะครับเพราะฉะนั้นเวลายกเนี่ยถ้าเราใส่ option disk เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องยก สองคนยกคนเดียวอาจจะไม่ไหว นะครับผมขอโชว์นิดนึงก่อนจะลากันไปแล้วกันในเรื่องของการ ถอดการใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ hot swap นะครับ ตรงนี้นะครับแต่ละดิสก์เนี่ยมันจะมีที่เกี่ยวเนาะเราต้องเกี่ยวออกมาก่อนปุ๊บ คันโยกมันจะออกมาแค่นี้เองแล้วเราก็ง้าง นะครับแล้วก็ดึงดิสก์ออกมาได้ นะครับ สังเกตดูนะตัวเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาใส่ดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วเป็นแบบ solid state แต่ว่าตัว bay ของเขาเนี่ยเป็นขนาด สามจุดห้า นิ้ว นะครับมันก็จะมีตัวแปลงมาให้ด้วยอันนี้ไม่ต้องกังวลว่าถ้าช่องที่เป็น สามจุดห้า นิ้วเนี่ยจะใส่ดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า ได้หรือเปล่าใส่ได้ นะครับวิธีใส่กลับก็ดันเข้าไปเลยนะครับนี่แล้วก็กดล็อกเข้าไปแค่นี้อยู่เลยนะครับอยากจะถอดก็กดตรงนี้ตึ้งแล้วก็ยกคันโยกออกมานะครับก็ สะดวกมากๆเวลาเรา config RAID แล้วนะหรือว่ามีฮาร์ดดิสก์ที่เสียเวลาเราหลังจากทำทำ RAID เนี่ยเราก็สามารถถอดเปลี่ยน ฮาร์ดดิสก์ได้เลยโดยที่ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องปิดเครื่องในกรณีที่เราทำ RAID นะครับข้อดีอย่างที่บอกไปเนาะปัจจุบัน ซี พี ยู performance สูงมากนะครับเราใช้ ซี พี ยู เดียวก็ได้เพื่อประหยัดในเรื่องของพวก license หลายท่านเอาไปทำพวก Virtualize นะครับจะทราบแล้วว่าตอนนี้การขาย license ของ VMware เองก็นับตามจำนวน core งั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกเครื่องที่มี ซี พี ยู core เยอะสุดก็ได้ขอให้มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการทำงานนะครับซึ่งตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ workload นะครับแทบจะทุกประเภทที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นตัว mainstream ที่ที่ขายดีนะฮะราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ ต้อง เขาเรียกว่าเป็น rack สอง ยู ที่ Lenovo เนี่ยขายดีที่สุดเลยนะครับสำหรับฝั่งของทาง QuickServe เองนะครับก็สนใจสินค้ารุ่นนี้นะครับ เอส อาร์ หกห้าห้า ก็แจ้งฝ่ายขายได้นะครับสามารถปรับเปลี่ยน ซี พี ยู RAM Disk ได้ตามต้องการเลยรวมถึงการรับประกันด้วยเช่นเดียวกันเบื้องต้นอาจจะมาสามปีนะครับอยากจะต่อห้าปีเจ็ดปีก็ทำได้นะครับทุกอย่างเป็น config to order ทั้งหมดนะครับแจ้งเราให้ทราบเซลล์เราจะทำราคาให้ดีที่สุดให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันในการรีวิวผลิตภัณฑ์ครั้งถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ